ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นครเทวะกับ God of War มหาเทพสงครามภาคที่ยี่สิบสองใช่ยี่สิบสองปะหรือยี่สิบสาม ยี่สิบสามสิหรือยี่สิบสองกลับไปไหนวะคือ quest ก็คือให้กลับไปตรงนี้แต่ฉันว่าฉันมันยังมีอีกฉากหนึ่งนะที่มันยังยังต้องดำเนินอยู่อะเพราะอาร์ทีอาร์ยังไม่กลายเป็นหมีหรือมันกลายเป็นหมีภาคหน้าวะเอ๊ะ
น่าเสียดายนะครับที่หอคอยไม่คืนศิลาปองดอง ข้าอยากโบยบินอีกจัง ใช่ น่าเสียดายมาก เอาล่ะครับ บอกข้าได้ไหมยายโอดินรู้ล่วงหน้าว่าเราจะไปที่โยธันไฮม์ โอดินนั้นทรงปัญญาและอาจทรงปัญญากว่าที่เขารู้ เขาเป็นนักสะสมคำพยากรณ์และยิ่งเป็นเรื่องอนาคตเขาไม่มีวันพลาดแน่ทำให้เขาเป็นผู้รู้ซึ่งทุกสรรพสิ่ง แต่เพราะเขาเป็นจอมบงการ เขาประสงค์ควบคุมอนาคตและชะตากรรม เขาปรารถนาจะบงการทุกอาณาจักรทุกดินแดนในทุกโลกา เขาจะกำจัดทุกสิ่งที่เห็นว่าเป็นภัย แม้ไม่เคยข้องเกี่ยวกันมาก่อน แต่เขามักหวาดระแวง เข้าใจนะ มันไม่สำคัญหรอกว่าเขารู้ก่อนได้ยังไง แต่เขามักถูกเสมอ
แค่นี้เหรอเสร็จแล้วเหรอไม่ไปไหนด้วย อาร์ ที เอส เอ๊ะหรือเปลี่ยนภาคหน้าไม่รู้จำไม่ได้จำได้ว่ายังไงก็เดี๋ยวก็ก็ <laughs> ถามพ่อไงกลายร่างเป็นสัตว์ได้หรือเปล่าเดี๋ยวก็ได้นะ
เราพร้อมแล้วครับเหลือจะเชื่อเราจะได้พบกับเหล่าโยธันแล้ว เอาละถ้าเป็นไปดังแผนการ ตั้งตำแหน่งไปยังโยธันไฮม์และออกเดินทางได้ขอให้ได้ผล
นี่ไงโยนโยธันไฮม์ถูกปะวะมันบอกว่าโยธันไฮม์
ไอ้หนู ไอ้หัว พร้อมนะ โอ้ ใช่ครับ ได้แล้ว หวังว่าท่านจะไม่ระเบิดหรืออะไรทำนองนั้นนะครับ โอ้ข้าไม่ทันคิดเลย เรากลับมาทบทวนกันดีไหม ไม่หรอกครับข้าว่าท่านไม่เป็นอะไร พร้อมนะครับ มันแปลกมาก
มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
เอาเลยไอ้หนู นั่น ใกล้แล้วสินะ แล้วจะรออะไรล่ะครับ ท่านว่าอีกไกลไหมครับ เดี๋ยวก็รู้
โอเค น่าจะจบแล้วล่ะ ไม่มีการกลายร่าง
ขอพูดสักเดี๋ยวเดียวก่อนไปต่อ ข้าว่าพวกท่านคงไม่อยากให้หัวเน่าเปื่อยทำลายบรรยากาศหรอก ไม่แม่ข้ารอที่นี่ล่ะ นี่เป็นเรื่องของพวกท่านนะ ก็จริง แต่ถ้าใครพบเจ้าล่ะ ด้วยสัตวาจาแห่งสุภาพสตรีสิบ เจ้าทำสำเร็จ ประทานอภัย ข้าขอร่วมชม ไม่นะ ไม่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  ก็ได้ บ้าจริงก็ได้ ข้าขอฝากไว้หน่อยนะ ให้ข้าทำเหรอ ไม่ไม่อะทำไม่ได้ ก็ได้ พร้อมไหม ไปกัน
โยนเล่นเป็นโบลิ่งกันเลย เอ้ยไม่ได้โบลิ่งมันเบาไปต้องโบลิ่งบอล
ข้ามีแผนแล้วล่ะ ช่วยกลับมาเร็วๆด้วย ไม่ต้องกังวลไป เขาแพ้
อะไรเนี่ย อุ้ยแต่ โอ้ สวยมาก สวยสวยสวยทางเข้าอยู่ตันไฮม์ทำไมมันต่างจากชาวบ้านชาวช่องเขาขนาดนี้เนี่ย ปลายทางอยู่หนึ่งหนึ่งในกิ่ง จริงๆมันต้องไปอยู่ในรากป้าอยู่ทันไฮม์อยู่แถวรากหรือว่าอยู่ข้างล่างวะ จำไม่ได้ ถ้าไม่รากก็บนลำต้นอะ <laughs> แต่ไม่ได้อยู่ตรงยอดกิ่งแน่ๆขาวโพลนใช่ เหมือนโดนระเบิดแฟลช มันยังจ้าซะเหลือเกิน แกได้ยังอ่ะ อ๋อ ก็แค่ขยับป่ะ <laughs> นึกว่าคาซีน
ถึงแล้วครับ เราอยู่บนหัตถ์โยธัน เพราะว่านั่นคือยอดเขาที่สูงที่สุด เห็นไหมครับ
ไหนอะ
สำเร็จแล้ว ใช่แล้ว
ไหน อะไรนะ ยอดเขาห้านิ้วเหรอ ที่ซุงหงอคงอยู่เหรอ
ท่านทำอะไรครับ ได้เวลาปลดเปลื้องแล้ว
ได้เวลาปลดปล่อย
เราไปได้ยังครับ ใกล้ถึงแล้ว ไอ้หนู อัฐินาง
ในที่สุดก็ให้ลูกถือ ไหนวะ เราอยู่บนภูเขาห้านิ้วใช่ไหม <laughs> นี่ไง สิ่งที่เห็นในฝัน ในแสงแห่งอัพไฮม์
อะไร ไม่มีอะไรครับ แค่ข้าได้ยินเสียงบางอย่าง
ทางเข้ามันเชื้อเชิญมากอะ <laughs> เข้าไปเลย เข้าไปเลยทุกคน
สวัสดี มีใครอยู่ไหม ที่นี่มันยังไงกัน พวกเขามานี่ตอนออกจากมิดการ์ดครับ ร่องรอยที่เหลืออยู่ของพวกเขา
นั่นอะไร
ใหญ่ต้องแกะสลักเช่นนั้น จะทำยังไงล่ะครับ เมื่อเหล่าโยธันหนีจากมิดการ์ดได้ แต่ก็ไม่ทั้งหมดนะครับ
อืม หลักใช้ชาติดีเนอะ ไปต่อ และนั่นอะไร
แล้วพวกเขาไปไหนแล้วล่ะ เหล่าโยธันเอาชีวิตรอดมาถึงบ้านเกิด แต่ก็ไม่รู้สำเร็จมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ชาวโยธันไฮม์นี่วะ ยอนนาฮาม อ๋อเหมือนกันทุกคนเลยเขาก็จะมีหมวกสองหมวกกับไว้หนวดแล้วก็ ผ้าแพรอะไรสักอย่างแบบ โอ้ยคลุมผมแบบโบราณอะ
ถ้าควรสัมผัสได้ แต่ก็ไม่ครับ ที่นี่ดูตายซาก เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ยายท่านแม่อยากให้มา คำถามแรกถูกไขแล้ว คำถามที่สองสามก็ย่อมตามมา
โบราณเหมือนอันนั้นอะเหมือนเหมือน เหมือนเหมือนแม่ชีอะ เหมือนแม่ชีแบบนั้นอย่างนั้นอะเออรู้สึกอย่างนั้นอะเออมันเป็นหมวกอย่างนั้นอะ ผ้าคลุมผมอย่างนั้นอะ อืม อุ้ย
เดี๋ยวครับ ท่านพ่อ มีบางอย่างเกิดขึ้น
แม่แกเป็นนักรบ
ขวานนั่น นั่นท่านแม่ ดูสิครับ ท่านแม่กำลังพูดคุยกับเหล่าโยธัน ท่านแม่ รู้จักโยธันหรือครับ นั่นพวกเรา ครั้งแรกที่พบกับอสรพิษโลกา แต่ได้ไงครับ ศึกระหว่างเรากับบาวเดอร์ แต่นั่นเพิ่งจบไป เดี๋ยว พวกเขารู้ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น มังกรในหุบเขา ทั้งหิน ทั้งหมดวาดไว้ คือเรื่องราวของเรา
ไม่ เรื่องราวของเจ้าต่างหาก
แต่ทั้งหมดนี่หมายความว่าไงครับ
หมายความว่าข้าไม่ใช่ผู้เดียวที่กุมความลับ
ไม่เข้าใจเลยครับ ท่านแม่เป็นโยธัน ข้าเป็นโยธัน ยายท่านแม่ไม่บอกเรา
นางอยากให้มาเพื่อให้ได้พบด้วยตัวเอง
แต่ทำไมไม่บอกเราเลยล่ะครับ
แม่เจ้าย่อมมีเหตุผลเป็นแน่ บาวเดอร์ไม่ได้ถูกส่งมาตามเรา เขาตามรอยนางมาโดยตลอด แม้ไม่รู้ว่าเหลือแต่ธุลี
ถ้านี่เป็นแผนของท่านแม่ ก็น่าเชื่อถือ ไม่ว่ายังไง ถึงกระนั้น ก็มีบางอย่างที่ผิด มาเถอะครับ เราใกล้จะสุดทางแล้ว
ใช่ เราใกล้แล้ว
ภาพดูแปลกๆ แต่ในแร็กนาร็อกก็เฉลยไปแล้ว ว่าคือใคร ไหนดูก่อนดิ อันนี้มันช็อตไหนวะ อันนึงอันนี้มันซีนไหนวะ เคยสู้ด้วยเหรอ เอ๊ะ อ๋อ มังกร มังกรสายฟ้า โอ้ ขอดูก่อนแป๊บนึงนะ มีอะไรบ้าง บอกลาเหล่าโยธัน ทัน เผา เผาแม่ พาปนกิจ ไล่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 มา อันนั้นช่วยบล็อกปะ เพราะมันตัวนั้นน่ะ แล้วก็อันนี้ก็ เจอโยมุนกัน สู้มังกร อันนี้อะไรวะ ไปหา อันนั้นน่ะ ใครเขาชื่ออะไรนะ ทามิวเหรอ เออ ไปหาทามิว ซิว เอาซิว ล่องเรือ ไปไหนอะอันนั้นอะ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มขึ้นจากตรงนี้ อันนี้ใคร อันนี้ฉากสังสู้กับเบลเดอร์เมื่อกี้ แล้ว อ๋อ อ๋อ แปลว่าอันนี้ก็คือ อ๋อ คอนโทร คอนโทร เฟย่า เฟย่า คอนโทร ก็นี่ไงชื่อเฟย่า เฟย่า ใช่ปะ มันเอาเฟย่าเนอะ นี่เครทูส อันนี้บราวเดอร์ แล้วนามของลูกฉันไปไหน นามของลูกฉัน อันนั้นทามิว อันนี้ใคร หาก่อน มันต้องมีเขียนสิ เอ๊ะ คนนู้นเหรอ เฮ้ย เอ๊ะ นั่นกัน เรื่องราวของโอดินนี่ ใช่ปะ ไอ้ฉากแขวนคออะ แล้วก็นั่นก็ฮูกริมกับมูนิม เอ้ย ไม่ใช่ นั่นมีเมีย เห็นอยู่ เห็นปะ มีเมีย เห็นเป็นมีเมียจริงๆเลย มีเมีย แล้วก็มีฮูกริมกับมูนิมอยู่บนต้นไม้ อันนี้มันสปอยนี่ เฮ้ย ลูก ลูก ลูกไปกับหมาได้ <laughs> อันนี้มันสปอยนี่ โอเค เมียไหน อันนี้ ป๊อป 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 อ่านไม่ออกว่ะ <laughs> อ่านไม่ออก ฉันอ่านภาษานอร์สไม่เก่งขนาดนั้น ต่อให้มันจะคล้ายภาษาอังกฤษก็ตาม ก็นั่นแหละมันรากฐานของภาษา มาจากภาษาเดียวกันนี่หว่า ก็ใช่ไง ภาษาอังกฤษปัจจุบันที่เราใช้นั้นมาจากสองภาษาได้แก่ภาษานอร์สและภาษาละติน ผสมผนวกรวมกันกลายเป็นภาษาอังกฤษ อ๋อนั่นไงโลกิอยู่นั่น ถ้าถ้าอ่านไม่ผิดนั่นอ่านว่าโลกิ ไม่ใช่อ่านว่าเทียเพราะมันมีแค่ไม่กี่พยางค์
ตรงนั้น ของท่านแม่ ท่านเคยมานี่ ท่านแม่เห็นทุกอย่างก่อนเราทำทุกสิ่ง เหมือนเราอยู่ด้วยกันเรื่อยมา คอยดูแลเรา พาเรากลับบ้าน
อืม
มาส่งท่านกันครับ
แต่ได้เวลาลอยลอยโปรยอัฐิ ลอยอังคารไว้บนน้ำโปรยอัฐิไว้กับอากาศ ไหนไหนถึงยัง จริงๆถ้าตามอันนี้ แต่ก็อันนี้เผาตามธรรมเนียมของอันนี้ ของกรีก เพราะถ้าเป็นของนอร์สเขาจะลอยไปกับน้ำ ลอยไปกับเรือ ลอยไปกับแพ แล้วค่อยจุดธนูยิงเผาฟู่ นั่นอะไรวะนะทำไมมีมือด้วย เอานั่นศพเหรอ เดี๋ยว อ้าวทำไม อะ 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 เดี๋ยว ไม่ตายกันหมดวะนะ เฮ้ย ไปไหน ทำ ทำไม แล้วโยธันไฮม์ยักษ์ก็ ก็ ก็ใหญ่จริงๆอะ โห แต่ละตัว แต่ละตนโคตรมันเริ่ม
นี่ครับ ไม่ เรามาทำด้วยกัน บุตรข้า
อัฐิสีทองใช่ หวนคืนสู่บ้านเกิด
ลาก่อนเฟย์
ข้ารักท่าน ท่านแม่ เหล่าโยธัน พวกเขาจากไปแล้วจริงๆ ที่นี่ไม่เหลือสิ่งใดเลยครับ
กลับกันเถอะ
และเพราะท่านแม่เป็นโยธัน เลยทำให้ข้าเป็นครึ่งเทพครึ่งโยธัน
ครึ่งมนุษย์ด้วย
ใช่ครับ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ข้ายังไม่เข้าใจ นามข้าในรูปวาด โยธันขานนามข้า โลกิครับ
โลกิเหรอ นั่นคือนามที่แม่เจ้ามอบให้ตอนเกิด นางคงบอกประชาชนนางเช่นนั้น
แต่ทำไมครับ
ไว้ค่อยหาคำตอบ กลับกันก่อนเถอะ
จบแล้วความปรารถนาสุดท้าย คำขอที่เรารับ
ข้าเข้าใจแล้วครับ ยายท่านแม่อยากให้ลงเอยที่นี่กับผู้คนของท่าน แต่ท่านแม่รู้ไหมว่าที่นี่เป็นเช่นนี้ ท่านอยากให้เราเห็นสิ่งนี้เหรอครับ ท่านแม่อยากให้เราเป่าประกาศหรือปิดไว้กันแน่
ข้าก็ไม่รู้สิ
แล้วเราต้องทำอะไรต่อ
ข้าพเจ้ามีหนทางต่อแน่
เครดิตก็แล้ว
แล้วทำไมท่านให้นามข้าอาเทอัสล่ะครับ มันคงไม่เกี่ยวกับเทพเจ้า
ใช่เลย นั่นคือนามของนักรบ เขาเป็นสปาร์ตา
นักรบผู้ยิ่งใหญ่เหรอครับ
เหล่าสปาร์ตานั้นยิ่งใหญ่ ถูกฝึกปรือมาแต่เล็ก ทั้งชีวิตมีแค่ระเบียบ หน้าที่ ต่อสู้ และตาย มองชีวิตนั้นเลวร้าย และพาเราสู่จุดจบ แต่อาเทอัสแห่งสปาร์ตาก็ต่างออกไป เขายิ้มแย้มแม้ในยามมืดมน เขามองโลกในแง่ดี ทำให้เรามีความหวัง แม้เราเป็นเหมือนเครื่องจักรสงคราม แต่เราก็ยังคงเป็นมนุษย์ ก็ยังดี ขาที่เขาต้องสละตนในสมรภูมิ การเสียสละของเขาช่วยชีวิตเราและทำให้สถานการณ์พลิกผัน ข้าแบกเขาและโลกของเขากลับบ้าน ฝังเขาตามประเพณีของเราชาวสปาร์ตา เรื่องราวของเขามักเป็นแรงบันดาลใจ
ว้าว นั่นเป็นเรื่องราวกินใจมากเลยครับ มีเมียพลาดแล้ว
เรากำลังจะลากลา กับเรื่องราวของภาคนี้
ข้าเข้าใจที่ท่านอยากกลับบ้าน แต่ข้าพนันเลย ยังมีเหล่าวาคิรี่ที่ถูกจองจำรออิสรภาพอยู่ครับ และยังมีผู้ที่เดือดร้อนอีกมากมาย บางทีท่านแม่อาจอยากให้เราคอยช่วยเหลือพวกเขา ข้าว่าอาร์เทอัสแห่งสปาร์ตาคงทำมัน แล้วโลกีล่ะ จะทำไหม ฟังดูแปลกครับ ข้าดีใจที่เราใช้นามของท่าน
เรียบร้อยแล้ว อะไรอีก
ไอ้หนูข้าดีใจที่ได้พบนะ ก็ว่าข้าคงไม่ดึงดูดพอสำหรับคนแคระ
เกิดอะไรขึ้นครับมีเมีย
พวกเขาวัดอะไรไปมาหลายๆครั้ง แล้วก็ไปเถียงกันเรื่องสภาพอากาศ
ท่านอยากไปไหนไหมครับ
จะพาไปที่อุ่นๆนองไปด้วยเลือดไหมล่ะ
โอ้โห ปลดล็อก quest กูเต็มไปหมดเลยวูอันนี้อะไรอะ บอสบล็อกอ่าสวัสดิภาพทาวเวลบอบอบไลเอลออฟ quest เยอะไปหมด อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ไม่มีอะไร ก็แค่แนะนำ map โยธันไฮม์ ยอนนาฮาม อันนี้ ไม่มีอะไร New Game Plus อ๋อ ใหม่อ่ะ เอาล่ะ สำหรับเรื่องราวนี้ก็จบลงไปแล้ว กับการบอกความจริงกับเหล่าพวกพ้องทั้งหลาย หลายคนที่รู้จัก และบางครั้งสิ่งที่เราตัดสินใจเพื่อคนอื่น อาจไม่ได้ดีเสมอไป ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือคุณพ่อหรือใครก็ตามที่ตัดสินใจแทนลูก อย่านะคะ อย่า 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 แนะแนวเขาได้ แต่อย่าพา แต่อย่าได้อะไรวะบังคับลูกให้ทำสิ่งต่างๆ เราควรจะไปไหนดีอะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวลาแถวนี้ก่อนดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอลองเข้าไปสู่อย่างหนึ่ง เอ้ย อย่างหนึ่งก็คือ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย บอกบอกกันไปเถอะ <laughs> เออ สุดท้ายแล้ว ฉันอยากรู้ว่ามูเฟลไฮม์อยู่ไหน อันนี้วานาฮามไม่เปิดในภาคนี้ นี่มูเฟลไฮม์
มีไหมครับ ตอนท่านสนทนากับอสรพิษเขาพูดอะไรอีกครับ ฟังดูสำคัญ
ข้าว่าคงไม่มีอะไรมาก เขาว่าเขาคุ้นเคยกับเจ้า
กับข้าเหรอ ไม่น่าเป็นไปได้ครับ
ข้าก็ว่างั้น เว้นเสียแต่เขาอาจหมายถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เขาว่าโยมุนกันต่อสู้กับทอในศึกแร็กนาร็อก พลังปะทะสะท้อนจนพฤกษาแห่งชีวิตแต่เป็นสิ่งเสี่ยง ส่งอสรพิษย้อนสู่อดีตก่อนการกำเนิดของเขา อะไรนะครับ ช่างน่าสับสน ข้าบอกแล้วไม่มีอะไรมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมูเฟลไฮม์มันน่ากลัวไปปะวะ อ๋อ สรุปแล้วประตูนี้คือมูเฟลไฮม์ ก็ว่าอยู่นี่มัน อ้าว ประตูที่คิดว่าเฮลไฮม์ นี่คือมูเฟลไฮม์ งั้นก็หมายความว่านี่คือวานาไฮม์ อันนี้วานาไฮม์ แอสการ์ด มืดมืดมืดมาก อันนี้ เอ๊ะ ที่ไหนอ่ะ อันนี้สวาทัฟไฮม์ อัฟไฮม์ สวาทัฟไฮม์ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้โยธนาม มิสการ์ด โอเค โอเค ไหนลองดูเฮลไฮม์อีกทีสิ ทำไมมันดูมืดกว่าเฮลไฮม์อีกวะ อันนี้วานาไฮม์ อันนี้โยธันไฮม์ อัฟไฮม์ เฮลไฮม์
ยายโอดินโหยหาโยธันไฮม์ขนาดนั้นครับ
เขาว่าเหล่าโยธันมีกุญแจจะพลิกชะตาเขาในศึกแร็กนาร็อก พวกเขาคือศัตรูตลอดกาลของเทพเอเซีย กองทัพโยธันจะจัดการเขาในท้ายที่สุด แต่ยิ่งกว่านั้น เขากระหายทักษะการพยากรณ์ เขาอยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่โยธันเห็น ความทุกข์ทรมานทั้งหลายอาจไม่เกิดขึ้น หากปัญญาของเขาสยบความกระหายได้
ท่านหมายความว่าไงครับ
ข้าเคยเล่าแล้วว่าเขาถูกเรียกว่าเจ้าผู้แขวนคอ
โอเค ที่นี่คือเฮลไฮม์ เฮลไฮม์ ประตูนี้คือเฮลไฮม์ งั้น นี่อัพ ไม่ใช่อัพไฮม์ อันนี้ก็ต้องเป็น สับสนแล้วค่ะ ใคร ใครคือเฮลไฮม์ อากาศเดี๋ยวไปดูแผงสิ ถ้าเรียงประตูตรงนี้ แล้วก็โยธันไฮม์จะอยู่ข้างกับอันนี้ มิสการ์ด มิสการ์ดไม่มีในแผงอยู่แล้ว อันนี้คืออาร์ฟไฮม์ โยธันไฮม์ วานาไฮม์ มุสเฟลไฮม์ นิฟเฟอร์ไฮม์ แอสการ์ด สวาทัฟไฮม์ เฮลไฮม์ ต้องอันใดอันหนึ่งคือสวาทัฟไฮม์อะ เอ๊ะ ข้างเฮลไฮม์เหรอ ข้างเฮลไฮม์ ข้างเฮลไฮม์ มีอาร์ฟไฮม์ ข้างเฮลไฮม์ก็จะมีสวาทัฟไฮม์ ข้างเฮลไฮม์คือสวาทัฟไฮม์ ฉันต้องให้เข้าใจให้ได้ อาร์ฟไฮม์อยู่นั่น สวาทัฟไฮม์อยู่นั่น โอเค นี่ต้องเป็นสวาทัฟไฮม์ โอเค get แล้ว สวาทัฟไฮม์ แอสการ์ด แอสการ์ด วานาไฮม์ วานาไฮม์ มุสเฟลไฮม์ มิสการ์ด โยธันไฮม์ โยธันไฮม์ แล้วก็ไปอาร์ฟไฮม์ โอเค ไปละ adios <laughs>